We're at the magnificent venue that is Old Trafford, Manchester.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกม
My name's Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith on the gantry.
ครับขอนำ เพื่อนๆเข้าสู่ การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ ลีกฮะ
And it's a game from the Premier League on the way.
ประจำ ฤดูกาลสองพันยี่สิบสี่
It's Manchester United, and they face Leicester City.
ถึง สองพันยี่สิบห้าครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดสนาม
Thanks, guys. I've been in and around the ground before kick-off.
โอลด์แทรฟฟอร์ด ต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามครับ
The fans are buzzing. They can't wait for this game.
ผมเลสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะไปรับชมบรรยากาศนั้นฝากเพื่อน
So hopefully it's a fast-paced, entertaining match.
ติดตามช่องเรา กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดปุ่ม super Thanks แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันเข้ามานะครับ คู่นี้เชียร์ทีมไหน เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมผ่านระบบ เอ ไอ เอฟ ซี ยี่สิบห้า ใน PlayStation ห้า ครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ คู่นี้แข่งจริง วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกาครับเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยฮะมาดูมีการในสนามครับ นักเตะทั้งสองทีมเดินจับมือนำทีมโดยบรูโน่ แฟร์นันเดส ส่วนเลสเตอร์ซิตี้นำทีมโดยจอมเก๋าอย่างเจมี่วาร์ดี้ฮะ มาดูกันครับบอลรอโค้ชใหม่ฮะ รายชื่อ line up ตามระบบ เอ ไอ เอฟ ซี ยี่สิบห้า นะครับผม บรรยากาศในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ
Here's how Manchester United line up.
มาดูสิบราย ชื่อตัวจริงทางด้านเจ้าบ้านครับมาในระบบสี่สอง
Andre Onana's in goal.
สามหนึ่งครับ
Luke Shaw starts with Diogo Dalot in the fullback positions, and they're playing with just one up front.
ประตูยังเป็นคงเดิมครับอังเดโอนาน่ากองหลัง ก็ ลุคชอลิสโนมาติเนสแม็กควายดาโลกองกลางไมนูกาซิมิโลบรูโน่ครับแล้วก็ซ้ายขวาแรดฟอร์ดกานาโชหน้าเป้าเป็นลัสมุดฮอยลุน
Here's how Leicester City line up.
ส่วนสิบเอ็ดราย ชื่อตัวจริงทางด้านเลสเตอร์ ซิตี้ ครับมาในระบบสี่สามสาม
Yeah, it looks like a four three three, and they are really good out wide.
ฮะ ประตูน่าจะเป็นเฮอร์เมอร์สัน
The relationships with both wingers and fullbacks are great,
กองหลังก็มีวิทยการวอตฟาวเฟล่า จัสตินกองกลาง
and the latter constantly providing overlap to create two v one situations.
อินดี ดี หน้าเป้าเป็นเจมมี่วันนี้ครับ
Both have got good delivery, so it's just about getting on the end of things.
แล้วก็มีฟาตาวุ วาตาวุครับ กองจับมาที่เจมมี่วันนี้ครับ ผู้ที่ไม่เคยทอดทิ้งทีมไปไหนครับผู้สินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันเป็นทาง ด้านจิ้งจอก
And with that, the first half is underway.
สยามเลสเตอร์ซิตี้ได้เขี่ยบอลบุกจากขวาไปซ้ายครับ วันนี้เจ้าบ้านอยู่ชุดสีแดงส่วนเลสเตอร์ซิตี้มาชุดสีน้ำเงินฮะ เอฟ ซี ช่องของเราครับเชียร์ทีมไหน สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุย กันเข้ามาได้
Jamie Vardy.
ฝาเตา ฝั่งขวากลับมาตรงกลางไม่ผ่านก๊อปปี้เมนู
It's incomplete. Nicely won.
บอลอยู่ที่มาคัสแรชฟอร์ดครับตัดเกมได้สวนกลับมาทางริมเส้นจ่ายทะลุช่องมาที่ลัสมุดฮอยลุนเพื่อนในกรอบเขตโทษกานาโชในกรอบเขตโทษขอบอลยังไม่จ่าย
Continues.
ยังไม่ผ่านวัดฟ้าวัดฟ้ายิงลูโน่ฉลับลูกนี้เคลียร์ออกมาก่อน ทักทายแรกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะ เป็นทางด้านบู โน่เติมขึ้นมายิงครับรับบอลจากลัสมุดลุนจังหวะนี้บุกอีกครั้งทางฝั่งขวาที่อเลฮานโดกานาโช
Promising looking attack from United. United with width here.
ไปที่บรูโน่บูโน่มองหาเพื่อนบูโน่จี้ไปในกรอบโทษเสียบอลให้เลสเตอร์ซิตี้มาที่เจมี่วาร์ดี้ครับฝั่งซ้ายมาแล้วครับ
Looking ball.
เอ็ม วี ดี ดี มาวีดีดีจ่ายทะลุช่องย้อนกลับไปให้เจมี่วาร์ดี้ในกรอบเขตโทษยังหาโอกาสยิงไม่ได้
Space.
เบอร์นี้ชื่ออะไรครับเนี่ยผมฟูเบอร์สิบเจ็ดกลับมาที่เจมี่วาร์ดี้บอลอยู่ที่เลสเตอร์ซิตี้ครับ
Hamza Chowdhury.
เอ็นดีดีตักมาที่ ฟาตาวุ
A lovely ball. There might be something building now.
ไม่ผ่านผู้เล่น แมนยูครับ
That will be sorted out by the defender.
เริ่มเกมมาก็คู่นี้ก็ดูเดือดเลยฮะ ได้กัน
Well, Bruno Fernandes can pass, he can score, he can pretty much do everything that a midfielder ought to do.
คนละบุกครับผู้เล่นน่าจับตามอง ในเกมนี้ครับเป็นทางด้านบรูโน่ แฟร์นันเดส
Are we going to see him do it all today?
เอนโซ
Well, he's such a good striker with the ball, isn't he?
เอ้ยขอไปครับ เฟอร์นันเดส
He's got that ability to generate so much power.
จังหวะนี้บอลยังไม่ออกปั๊มบอล
The goalkeeper's got no chance if it's on target.
ได้บอล ออกหลังไปลูกเตะมุมอะ
You've got to mark a player like him so tightly.
เอฟ ซีช่องเราครับคู่นี้เชียร์ทีมไหนสามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันครับได้แล้วก็ปุ่มใหม่ล่าสุดฮะ ปุ่ม super Thanks หรือว่าปุ่มขอบคุณกดเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไปครับ แต่มุมลูกนี้บูโน่ เปิดมาในกรอบเขต
And the corner is fired in.
โทษขึ้นมงสระไป
Well, they could still do something here.
จังหวะ สองยังเป็นลิซาโดมาร์ติเนสเก็บบอลได้ทาง ทางฝั่งซ้ายย้อนกลับไปที่บูโน่บูโน่ล็อก
Fernandez.
ผ่านไหมไม่ผ่าน
Promising looking attack, but it's come to nothing.
ยังได้ อยู่บอลอยู่ ที่เลสเตอร์ซิตี้ผ่านไปแล้วสิบห้าทีครับสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์
Justin.
บอลรอโค้ชใหม่หรือว่าบอลเปลี่ยนโค้ชครับ
Hamza Chowdhury.
สถานการณ์ตอนนี้ครับ ปลดผู้จัดการทีมเอริกเทนฮาก เอาลุส ฟานนิสเตลอยมาคุมทีมชั่วคราวครับ
United with the ball again.
รอโค้ชคนใหม่ครับ
Just getting bogged down a touch in midfield.
น่าจะ หลังพักเบรกทีมชาติฮะ โค้ชคนใหม่จะเข้ามารับหน้าที่ครับ ลูกชอเติมมาย้อนกลับมาตรงกลางที่มาคัดแรดฟอร์ดจะจ่ายให้ลัดมุดได้อยู่ยิงลูกนี้โอ้โห super save ฮะ
A brilliant save.
โอ้โหบอล
What a stop that is.
มาเข้าทางลัสมุดกับโทษยิงด้วยเท้าขวาไม่ผ่านผู้รักษาประตูเลสเตอร์ซิตี้ครับนี่ฮะมาดูภาพ
Really good goalkeeping.
คมชัด โฟร์ เค จาก เอฟ ซี ยี่สิบห้า ใน PlayStation ห้านะครับผม จังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมฮะบูโน่กับกานาโชยืนอยู่ที่บอล เล่นสั้นมาที่อเลฮันโดกานาโชล็อกอเลฮันโด ยังไม่จ่ายอเลฮันโดเลี้ยงไปเอง จี้ไปเองเอาไปชนกับแม็กไกว
Harry Maguire.
ย้อนกลับมาที่แม็กไกวกลับไปที่กานาโชกานาโชกานาโชล็อก ล็อกไปไหนจ่ายมาที่บูโน่ฟาเดสย้อนกลับไปที่กานาโชในกรอบเขตโทษมีลัสมุด
Fernandez.
ลัสมุดฮอลุนหูจับบอลไม่ดียังได้อยู่ ที่กอบี้เมนู
Read the pass well and cuts it out.
เมนูกลับมาที่ลัสมุดฮอลุนหน้ากรอบเขตโทษกลับ มาที่บูโน่ยิงติดฉลับออกหลังครับ
This could be dangerous. Defending.
โอ้คึงอยู่นานนะ สำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาดูภาพช้าบรูโน่ยิงด้วยเท้าขวาลูกนี้ไปติด เบอร์ยี่สิบสามมาเวทกาศมา ออกหลังเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้าน มีอเลฮานโดรกาโชยืนอยู่ใกล้ๆบอลครับรอรับบอลจากบรูโน่ เลนสั้นมาที่กาโชอีกครั้ง
Corner.
เพื่อนในบล็อกในกรอบเขตโทษชูมือขอบอลตากมาที่ได้ขึ้นมงสลับไป
Fernandez. Ball More defensive work to do here.
หน้ากรอบเขตโทษยังเป็นบอลของแมนยูมาที่บูโน่บูโน่ยิงก็ติดอีกจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่า
Oh, late
ล้ำหน้าเปล่า
slow getting back.
โการจับบอลของบรูโน่ครับ
Yeah, I think it's a bit of both.
จับด้วยด้านข้างจ่ายด้วยด้านใน
Time to get back on side.
มาคัสแรดฟอร์ดล้ำไปครึ่งตัว
What's going on?
มาดูดาโลครับวันนี้ ดาโลเติมขึ้นมาสูงจริงครับอยู่ในกรอบเขตโทษตลอดฮะเวลาแมนยูบุกครับ เฮมสัน มาที่วอตฟาว วะฟาววัตชื่ออะไรครับ ขออภัยด้วยนักเตะเลสเตอร์ซิตี้
Ndidi.
มาที่เอ็นดีดี
Chance to get in behind with that.
เจมี่วาร์ดี้ครับเลสเตอร์ซิตี้โอกาสบุกครั้งนี้เจมี่วาร์ดี้จ่ายไปที่ฟาตาวุ
Ball.
กลับมาที่เจมี่ยิง super save โอ้โหเรียบร้อยครับ go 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 เท้าซ้ายของ นี่ครับเจมี่วาร์ดี้สะใจฮะ โอ้โหบอลเหมือนจะไม่มีเลยครับบุกมาดื้อๆฮะ
Shows really
เล่นกัน สองสาม จังหวะสี่จังหวะหาโอกาสยิงด้วยเท้าซ้ายของเจมี่ครับโอ้โหอังเดโนน่า
some precision.
บอลเปลี่ยนโค้ชโค้ชหนีไปแล้วครับ จังหวะนี้รับไม่ได้ฮะดูฮะ เจ้าตัวไปพุ่งทางไหนไม่ทราบครับ สะใจครับผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์เลสเตอร์ซิตี้หนึ่งครับ
Ball gets rolling again with Manchester United keen
ขอย้ำนะครับเกมนี้เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ
This looks promising from United.
รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดตุ่ม super Thanks แสดงความคิดเห็นผ่านไปแล้วสามสิบนาทีครับสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ลูกเกมเจ้าบ้านดูดีกว่าแต่สกอร์โดนนำไปแล้ว
It's cleared and they can breathe easier.
อิลิซันโดไปที่มาคัสแรชฟอร์ด ลาสมุดฮอยลุนกลับซ้ายกลับมาที่มาคัสแรดฟอร์ดมาคัสยังหาโอกาสยิงไม่ได้มาคัสมาคัสแรดฟอร์ดล็อกสวยอู้หูจะจ่ายให้บรูโน่ไม่ถึงครับ เลสเตอร์ซิตี้วางบอลยาวๆสวนกลับ
Chowdhury.
มาฝั่งซ้ายครับจัสติน ไปที่
Didi.
มาวิดีดีกลับไปเจมมี่วาร์ดี้ยิงลูกนี้ครับแบบ
But the keeper
จิ้มเกลือครับ super save อังเดโนน่า
Getting himself into good
โมเมนตัมเปลี่ยนแล้วครับเจ้าบ้าน
This time the keeper's equal
โดนบุกครับ เปิดไปในกรอบเขตโทษจังหวะเตะมุมได้ขึ้นมงซันมา
Away from danger it goes.
เคลียร์ออกไปก่อนครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพล่ามาที่ ฟาตาวุเอ็นดีดีตรงกลางครับจ่ายทะลุช่องมาที่เอ็มเอ็มดี
Promise developing.
ยิงติดแม็กไกว
For now.
มาที่มาคาร์เลฟอร์ด สวนกลับเล่นชิงกันวันทูตรงกลางครับมูที่บูโน่จ่ายทะลุช่องมาที่ลาสมุดฮอยลุนทางกาบขวาลาสมุดฮอยลุนกลับมาที่อาเลฮานโดกาโจเติมขึ้นมาอาเลฮานโดเลี้ยงไปแล้วก็ยิงติดลูกนี้ครับเคลียร์ออกไปก่อนเลสเตอร์ซิตี้
Does its work.
เคลียร์ออกมาแม่นครับลองบอลได้กลับขวาครับเลสเตอร์ซิตี้ฮะ
Pereira.
เปล่าตักมามง
And possession given away.
เมนูสกัดไว้ได้ครับ ขึ้นเกมอีกครั้งทำมาคัสแรชฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาคัสมาที่ลูกช่อมาที่ไมนู
Moving the ball well in search of the equaliser.
บูโน่บูโน่ลงยิงไกลลูกนี้โอ้โหต้อง
Decent save, at least so they
ออกแรงบินปัดครับเฮนเดอร์สัน
Manchester United down by one
ยิงไกลก็ แล้วเปิดมุมก็แล้ว ครับเล่นชิงกันก็
and looking for inspiration from this corner.
แล้วครับ ยังเจาะเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ครับสำหรับผีแดง บูโน่บอกเพื่อนเติมขึ้นมา จังหวะนี้เล่นสั้นหรือเปิดยาวกานาโชวิ่งไปไหนเปิดมามงเล่นสั้นกาอาเลียนโดกาโช กานาโช เลี้ยงไปไหนครับจอมเลี้ยงไปไหนอีกเลี้ยงไปไหนกานาโชกานาโชจ่ายทะลุช่องมาที่ลาสมุดยิง go go go
Split them once more.
จังหวะนี้ครับไปค้างอยู่ในเกาะ ตาข่ายครับ เอ ไอ ตีเสมอเป็นที่เรียบร้อยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Well, if we look at this again, he shows great vision and awareness to play the ball through.
มาดูภาพช้า ครับรับบอลจาก บูโน่จังหวะเตะ มุมจ่ายทะลุช่องมา ที่ลาสมุดหาช่องได้ดียิงเท้า
And it's really good centre forward play, isn't it?
ซ้ายลูกนี้ครับอย่างคม
Holds off the defender who's putting a lot of pressure on him, and then he just keeps his cool to finish well.
นี่ครับ ลาสมุดฮอยลุนครับ จากนั้นยิงเสร็จก็ไปค้างอยู่ในตาข่ายครับ เอ ไอ นี่ครับลาสมุดฮอยลุนยิงตีเสมอก่อนหมดเวลาครึ่งแรกด้วยครับ ก่อนทดเวลาครับมาใน ช่วงสำคัญครับลูกตีเสมอลูกนี้
So they're level at one one, and off they go.
ทดเวลากี่นาทีเนี่ย ทดเวลาสามนาทีครับ
Ndidi. On to Ricardo Pereira.
ตักมาฝั่งขวาบอลลงมงย้อนกลับไปที่อดีดี
Wilfred Ndidi.
มันอยู่ตัดเกมไม่ได้ไมนู ไมนูสวนกลับ ฝั่งซ้ายริมเส้นที่มา คัสแรชฟอร์ด
On to Rashford.
ลูกชอจ่ายมาที่มาคัสแรชฟอร์ดริมเส้นพาไปเองจ่ายทะลุช่องมาที่ลาสมุดฮอยลูนี่ครับวิ่งมาทาง ด้านข้างรับบอล
We'll take things forward a notch here.
กลับมาที่มาคัสแรชฟอร์ดจ่ายมาที่ไมนูไมนูกลับมาที่แรชฟอร์ดไม่ถึงยังได้อยู่จ่ายที่บูโน่บูโน่โอ้โหจับบอลยาวขึ้นไปหาโอกาสยิงไม่ได้ครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ สี่สิบห้านาที
And that brings the first half to a close here at the Vicar of Greece.
ครึ่งแรกครับสกอร์อยู่ ที่เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
Well, he's certainly had a decent game so far, or maybe better than that.
พักสักครู่ฮะไปรอรับชมครึ่งหลังกันต่อ ครับ
It's fair to say he hasn't disappointed.
Well, it was a vital goal from him and at a crucial time too. It's just whether they can take that momentum into the second half now, because they have struggled at times.
ขอต้อนรับเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ประจำฤดูกาลสองพันยี่สิบสี่
Nothing between them as the second half kicks off.
ถึง สองพันยี่สิบห้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้จำลองแมตช์ผ่านระบบ เอ ไอ เอฟ ซี ยี่สิบห้า ใน PlayStation ห้า รับชมก่อนใครที่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกม ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแสดงความคิดเห็นกดตุ่ม Super Thanks กันเข้ามาได้ครับผมคู่นี้
Whip it in here.
เชียร์ทีมไหนเจ้านี้มาคันเลฟอร์ดในกรอบเขตโทใจมาที่อู้หูลาสมุด
Razor sharp.
Oh, talk about reactions.
โอกาส ต้นครึ่งหลังครับยิงไปติดเอาเปลี่ยนตัว
How good It's Such close range. That's a brilliant save.
ทำไมก่อนหน้านี้ไม่เปลี่ยนตัวครับ ผมฟูออกครับ เบอร์สิบเจ็ดออกส่งเบอร์สิบหกใคร ใครเป็นเนี่ย เบอร์สิบเจ็ด ซามูเล่
Played into the box.
จังหวะนี้มงตรงตัวอีกครั้งมาคันแรดฟอร์ดโอ้โหต้นครึ่งหลังครับ
That's a really good header, but it's met by a more than decent save.
แมนยู ไปแก้เกมกันมาครับสกอร์ครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับคู่นี้ครับเอฟ
James Justin.
ซี เชียร์ทีมไหนครับแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันเข้ามาได้เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็น
Somare.
แล้วก็กดตุ่ม Super Thanks ครับ
Oh, that's how to win the ball.
สำหรับการ จำลองแมตช์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ทีบูโน่
Bruno Fernandes.
ต้นเกมครึ่งหลังเป็นของแมนยูครับมาที่อเลฮานโดร กาโช เอาเล่นล็อกอยู่ตรงริมเส้นครับ
And they need to be better on the ball than that.
เสียบอลให้เลส เตอร์ซิตี้ จะทะลุช่องไปฝั่งซ้ายครับเอ็มวีดี เอ็มวีดีดี
Finds himself with space now.
มาวีดี ดี ตักย้อนกลับมาในกรอบเขตโทษตรงหัวกะโหลกเจมี่ มาที่เอ็นดีดีจ่ายไม่ผ่านให้เล่นไม่ไกวยังได้อยู่ฟาตูยิง super save อังเดลนาน่าลูกนี้ปัดไว้ได้ครับ
Well, what a game this has been.
เอา ครึ่งหลังกันแรกกันแล้วฮะ โอกาสยิงแปด
Two sides wanting to be positive and taking the game to the opposition.
ต่อสี่ครับ เจ้า บ้านยิงเยอะกว่าเข้ากรอบห้าต่อสามฮะ
Very evenly matched as well.
แต่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
Real enjoyable watch so far.
มาดูจากสายตารูปเกมเจ้าบ้านดูดีกว่าครับ เอฟ ซี ทั้งสองทีมครับ
Using his body well to keep the ball.
กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจเรา ทำคลิปต่อไปด้วย
Good spell, looking for that all-important next goal.
การ กดตุ่ม Super Thanks บลูโน่หน้ากรอบเขตโทษไม่ผ่าน
The build-up with no end product.
เล่นเลสเตอร์ซิตี้สวนกลับมาที่เจมี่วาร์ดี้ครับ
Somare
ชัมโมเล่
found a way through.
มาที่ มาวิดีดีผ่านแล้วหกสิบทีสกอร์เจมี่วาร์ดี้หน้ากรอบเขตโทษยิงเท้าซ้าย super save อังเดลนาน่าอีกแล้ว
He's done so well to keep that out.
เอา ผัดกันลุกผัดกันรับครับจังหวะนี้มีการเปลี่ยนตัวเลสเตอร์ซิตี้เปลี่ยนอีกหนึ่งคนวิ่งออกส่งโคดี้ลงไป เอาส่งกองหลังลงไปตั้งเกมรับเลยเนี่ย จังหวะนี้ลูกเตะมุมฮะเลสเตอร์ซิตี้ เล่น สั้นมาที่มา
They take a short corner.
มาวิดีดีก่อนออกหลังอีกครั้งลูกเตะมุมฮะ มาดูบรรยากาศในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ กองเชียร์ส่งกำลังใจช่วยนักเตะของตนเนี่ยอย่างก็หึมครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด นี่ครับจับมาดูป้าคนนี้กับลูกสาวครับแล้วก็ด้านหลังครับ จังหวะนี้ลูกเตะมุมของเลสเตอร์ซิตี้ครับเบอร์เจ็ดเปิดโค้งโค้งเสาแรก
It's put into the middle.
มงสกัดไปดา ลู
Maybe half the job done there.
ยังเก็บบอลได้เคลียร์ไปก่อนแมนยูอยู่ที่บรูโน่ ฟาร์นันเด ส
Hasn't come to anything.
จ่ายทะลุช่องสวนกลับมาที่อเลฮันโดกานาโชกานาโชมีความเร็วจี้ไปจี้ไปริมเส้นขึ้นไม่ได้ย้อนกลับไปที่ดา โล
Diogo Dalot. And they've got it back now.
ดาโลมาที่เสียบอลให้เลสเตอร์ซิตี้เจมี่วาร์ดี้ในกรอบเขตโทษยิงเท้าซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห
Vardy. Chance.
โกโกโก เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำครับ มาดูภาพช้าจาก HyperMotion ครับจ่ายทะลุช่องมาเลสโอ้โหเจมี่วาร์ดี้ครับ
Look sorts of He's done well, though, to fend them off.
เท้า ซ้ายลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับสามเหลี่ยม
Really strong play and a good finish too.
So off we go at two one now. Marcus Rashford. There could be something building for United now.
ขอไปครับย้อน กลับมารับชมกันต่อครับสำหรับจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับ
Options available in the middle.
บอลอยู่ที่มาคาเลฟอร์ดทางกราบซ้าย กราบขวาพาม ในกรอบเขตโทษมาคาเลฟอร์ดยิงลูกนี้
Coming in now.
super save
Excellent work in goal there. Well saved.
บอลออกข้าง เป็นลูกทุ่มของแมนยูครับ
That's out of play. It'll be a throw now.
จังหวะนี้มีการเปลี่ยนตัว เลสเตอร์เปลี่ยนอยู่ฝั่งเดียวครับซัตตินออก ส่งใครมาลงส่งใครลงมาเนี่ยเบอร์สิบแปดครับ ดาวลุ่งเนี่ย สกอร์ตอนนี้แมนยูตามเลสเตอร์อยู่หนึ่งประตูต่อสองครับ
Hello.
ในกรอบเขตโทษลาสมุนฮลุน
Now, can he get the cross in?
กานาโช กานาโชหลอกตัวเองฮะ
That's where it ends, with possession lost.
เลสเตอร์ซิตี้สวนกลับมาที่เจมี่วาร์ดี้ครับ
Now, there could be a chance to counter.
ตักไปฝั่งซ้าย มาวิดีดี
They need to get back here.
วันนี้โดด เด่นแล้วกันครับฝั่งซ้ายของเลสเตอร์ซิตี้ย้อนกลับมาที่ คิเทเซนเคิร์กเทนเซน
That's a lovely cut inside.
เคิร์กเทนเซน เห็นดีดี
But not the end result they wanted from an encouraging position.
อยู่ตัดเกมได้ จ่ายทะลุช่องไปที่ลาสมุทฮลุน วันนี้โอ้โหลาสมุทจ่ายพลาดครับ
Vardy.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีการเปลี่ยนตัว ตามหลังอยู่หนึ่งลูกครับเจมี่วาร์ดี้จ่ายไม่ผ่านเฮนรี่แม็กไกว
Come away with the ball.
ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบห้านาทีสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ ขอย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับสำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่นี้ครับ รับชมผู้ความบันเทิงกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กานาโชหน้ากรอบโทษกานาโชมาที่กาซิมิโล
Casemiro.
กาซิมิโลในกรอบเขตโทษเกือบล้มยังได้อยู่ที่ลาสมุนฮลุน เพื่อนรออยู่หน้ากรอบเขตโทษไมนูจ่ายมาที่บูโน่บูโน่กลับมาที่ไมนู
Fernandez. And the work pays off as they get the ball back.
เอามาคัดและฟอร์ดไปแย่งบอลไมนูจะปั่นเท้าขวาติด
Thwarted.
สิบนาทีสุดท้ายครับ คู่นี้ก่อนทเวลาบาดเจ็บ
Didi.
เลสเตอร์ ซิตี้ครองบอลแล้วครับ
Conor Coady.
ไม่ผลีผามฮะ
Samare.
เน้นแน่นอนครับสำหรับการจ่ายบอล บุกได้บุกบุกไม่ได้ย้อนกลับมาเริ่มกันใหม่ที่กองหลังกอง กลาง
Will only frustrate them more.
สุมเล่
It's keep
มาที่เจมี่วาร์ดี้วันนี้ใส่ไปสองลูก ลุ้นแฮตทริกจ่ายทะลุช่องมาที่เอมาวาร์ดี้ยิงติดลิซานโดมาเดส
moving the ball forward. Shut out.
บอลออกหลังเป็นลูกเตะมุมฮะ
To come, and a goal here would probably seal it.
แมนยูเปลี่ยนตัวครับไมนูออกส่ง เมสันเมาส์ลงไป ลิกเทนฮากครับสถานการณ์ปัจจุบัน โดนปลดเป็นที่เรียบร้อยครับรุดฟานิเตอร์ลอย คุมทีมชั่วคราวรอ
And it's a short one.
อโมลิน เข้ามารับหน้าที่แทนครับจังหวะนี้ล้มลงไปในกรอบโทษผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับเมสันเมาส์
The referee goes to his
แล้วก็แจกใบเหลืองมาด้วย
well, it's a booking.
Well, when you
ลงมาเพื่อเสียฟาวล์ครับเมสันเมาส์มาดูจังหวะนี้ครับ
does well there.
ไปเสียบในกรอบโอ้โหในกรอบเขตโทษแน่นอน สถานการณ์ตอนนี้เจมมี่วาร์ดี้ลุ้นแฮตทริกครับ ข้างสนามตัวสำรอง เจมมี่วาร์ดี้จะสังหารจุดโทษวิ่งมายิงโลกดีเรียบร้อย go go go
Penalty.
แฮตทริกครับเจมมี่วาร์ดี้ โอ้ดีใจวิ่งมาสไลด์หน้าอกถลอกมาแล้ว โอ้ดีใจกันทั้งสนามครับ ฝั่งสแตนทีมเยือนครับสีน้ำเงินนะเลสเตอร์ซิตี้มาดูภาพช้าครับ จังหวะจุดโทษเจมมี่วาร์ดี้อังเดรนาขาตายครับ
Have a look at this. Him to hit
ได้แต่เหลียวมองครับ
Makes for a simple finish in the end.
แฮตทริกหรือเปล่าเนี่ยเจมมี่วาร์ดี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งเลสเตอร์ซิตี้สามครับสำหรับเวลาที่เหลือสามนาทีสุดท้ายก่อนทำเวลาบาดเจ็บ
Mason Mount.
แมนยูต้องทำอะไรสักอย่างครับตีเสมอยังไม่ได้เวลาก็เริ่มหมด นาทีกันนะโช
This is a good run. Now, can he pick out the right option?
ดาโล
Casemiro.
คาซิมิโลไปที่ดาโลจ่ายมาที่อเลฮันโดกานาโช
Here.
จ่ายมาที่ลาสมุดฮอยลุนในกรอบเขตโทษเมสันเมาท์ยิงโอ้โหไม่เข้า
Very close, but he'll be furious with
โอ้จังหวะนี้ครับมีภาพช้าหรือเปล่าเมสันเมาท์ครับ วิ่งมาแต่ไกลยิงลูกนี้โอ้โหบอลไซโป้ออกหลุดเสาสองออกไป ไม่ได้ประตูตีเสมอครับจังหวะเมื่อสักครู่ฮะ เก้าสิบนาทีหมดเป็นที่เรียบร้อย ทดเวลาสี่นาทีครับ วันนี้เจมมี่วาร์ดี้ใส่ไปแล้วห้าครั้งเข้าไปแล้ว สองลูกหรือสามลูกครับ
Ndidi.
โอกาสยิงของเขาบรูโน่
Bruno Fernandes.
บรูโน่ฟาร์นันมาที่ลาสมุดยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมือให้มันสั้นนะ
That was.
วันนี้ลาสมุดฮอยลุน ยิงยังไงก็ไม่เข้าครับ เตะมุมบรูโน่ เก้าสิบบวกสามเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายในช่วงทดเวลาเปิดไม่ในกรอบโทษได้ขึ้นมงบอลออกหลังไปลูกเตะมุมอีกครั้งครับ
Coming, corner again.
บนอัศจรรย์ชั้นสอง มีแต่เก้าอี้เลยครับไม่มีผู้คน ส่วนที่เหลือก็ยังนั่งเชียร์ให้กำลังใจทีมตัวเองครับ เปิดไปในกรอบโทษขึ้นมงสกัดมา
The job done there.
มงเคียวไป เอาเก็บบอลได้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะเอ้ยขอไปครับแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูสามเจมี่วอร์ดี้แฮตทริกครับยิงคนเดียวสามลูก
Well,
ก็หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับสำหรับออกชื่อนักเตะคนไหนไม่ถูกต้องขออภัย
draw.
ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube เมนเกม แล้วก็อย่าลืมกดตุ่ม Super Thanks หรือว่ากลุ่มขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไป สำหรับคอนเทนต์จำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ วันนี้สวัสดีครับ